เวลาห้าทุ่มตรงก็มากันแล้วนะครับกับตู้คู่ตู้ใหม่คือ Inanna คู่กับ Xavier ผมคิดว่าสำหรับตู้คู่นี้หลายๆคนน่าจะอยากได้ Inanna นะครับแต่ว่าของผมอ่ะอินดี้คิดแตกต่างนะครับก็คือจะได้ Xavier มาเพื่อรีวิวให้เพื่อนๆดู โดยแนวคิดในการเล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้นของผมนะครับก็คือ ไม่อยากจะใช้ตัว meta ที่หลายๆคนนะครับ ดี ไอ ดี หากันไม่ว่าจะเป็นกอเรีย Inanna โคแล้วก็เบริล แต่อยากจะทำคอนเทนต์นะครับให้เพื่อนๆเห็นว่าสายฟรีสายเติมน้อยที่ใช้แค่ตัวฟรี หรือว่าพวกตัวนอกสายตานะครับก็สามารถลุยจบทุกคอนเทนต์ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับที่หลายๆคนนะก็คือพูดกันติดตลกว่า Xavier น่าจะโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Inanna นะครับน่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็หวังให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกคืออยากจะได้ Xavier มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามผลโหวตนะครับที่เป็นอันดับสอง สำหรับโควต้าในวันนี้นะครับผมมีให้ก็คือทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง ที่ถึงแม้ผมจะมีตัวเพชรนะครับค่อนข้างเยอะ แต่ผมต้องสำรองนะครับส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับตู้ที่มันเป็นตู้เดบิวต์นะครับในรอบต่อๆไปด้วย ยังมีอีกหลายตัวนะครับให้ตามเก็บแล้วก็จะบอกว่าตู้ที่เป็นตู้คู่เนี่ยมันโอกาสในการได้ตัวที่คุณคาดหวังค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ตามกติกาเดิมอีกเช่นกันนะถ้าเกิดผมได้ตัวไหนมาก็จะรีวิวแบบ full review นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้หรือว่าไม่ได้ทั้งคู่นะครับก็จะทำการมินิรีวิวจากการอ่านความสามารถ skill ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับ สี่สิบ ครั้งว่าจะได้ตัวที่ผมต้องการมารีวิวไหม ครั้งแรกนะครับ ไม่ต้องเลือกใครให้เสียเวลานะครับ รอบแรกไม่ได้อ่าได้วะ อันนี้คือการเปลี่ยนร่างนะครับจากสีทองเป็นสีรุ้ง ได้ Xavier อะไรไหม อืมยังนะครับมาไหมมาไหม มาแล้วนะครับจะเป็นใคร หลุดเลนหรือไม่โอ้โหได้อีนานะ
あなたと出会うときは。
นี่ไงเห็นไหมตอนที่ผมบอกอะถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้ตัวไหนนะครับมันจะไม่มาที่ไม่อยากได้ Inanna ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าผมมีตัวที่เป็นตัว buff พี ยู ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับก็คือเจ้าโกโก้แต่ว่าไม่เป็นไรก็ถ้าไม่ได้มาลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยว Inanna ผมจะมารีวิวแบบฉบับเต็มนะครับ เมื่อกี้ผมกดไว้ที่หน้า Xavier ใช่ไหมเราได้ Inanna ถ้างั้น ก็ตามที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมอีกสามสิบครั้งนะครับก็ เลยกันเลยนะครับอีกสามสิบครั้งขอให้ได้เป็น Xavier เถอะ รู้สึกอยากจะรีวิวเจ้า Xavier มากกว่า อ่าสีทองนะครับ ตามเคสนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ตัวไหนเอ้ยอยากได้ตัวไหนต้องค้างไว้ที่ตัวที่คุณไม่อยากได้นะครับ อ่ะเปลี่ยนร่างไว้ มาไหมมาไหม Xavier เอ
堂々たる。
อ Xavier เยี่ยม สรุปได้ทั้งคู่นะครับ ตู้คู่รอบนี้ได้เร็วมาก ถ้างั้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะกดให้ครบโควต้า ได้ทั้งคู่เลยก็ ขอกดให้เป็นจำนวนลงตัวแล้วกันนะครับ อีก สิบสาม ครั้งนะ ผมชอบให้มันเป็นเลขถ้วนๆนะคำนวณง่ายดีนะครับ สิบสาม ครั้งก็ไปก่อน สิบ ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมไม่อยากไม่อยากได้ลุงนะนะ อยากให้เลขมันลงตัวมากกว่า โอเค อีกสามครั้งนะครับ โอเค เรียบร้อย ล้างจำนวนเรียบร้อยนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งเท่าเดิม ก็สรุปได้มาทั้งคู่นะครับ ทั้ง Xavier ทั้ง Inanna นะ เดี๋ยวรอดูรีวิวฉบับเต็มนะครับ ก็แสดงว่าในคลิปนี้ผมก็ไม่ต้องรีวิวแบบมินิรีวิวแล้วนะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปกับ full review ของ Xavier นะครับ ตัวที่ได้รับผลโหวตอันดับสอง แล้วก็ Inanna ตัว meta ของสาย sup heal สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ